เอาล่ะสวัสดีครับผมก็กลับมาอยู่กับใครครั้งแต่คราวนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้เงินก้อนใหญ่ ก็ถือว่าเป็นก้อนใหญ่สำหรับผมนะในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีรายได้อะไรเข้ามาก็ได้มาทั้งหมดเกือบ 2,700 ครับผมได้มาจากไหนเราก็จะมาดูกันก็อย่างที่เคยทำคลิปไว้นะครับว่าแนะนำวิธีการเขียนบทความลงเว็บ TrueID ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้ครับผม อันนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำไว้เนาะเมื่อสมัยตอนที่ตอนนั้นก็ท้องอยู่ ก็ช่วงนั้นก็จะไม่ได้ทำงานอะไรก็จะอยู่แต่ในห้องเฉยๆอะไรพวกนี้ พ่อของลูกเขาก็จะไม่อยากให้เหนื่อยไม่อยากให้อันตราย เราก็จะอยู่เฉยๆแต่เราก็ไม่อยู่เฉยๆเท่าไหร่เพราะว่าเราก็อยากได้เงินก็ไปหาทำนู่นทำนี่ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมเนาะว่าเล่นเกมแล้วได้ตังค์ดูโฆษณาแล้วได้ตังค์ดู YouTube แล้วได้ตังค์ตัวใครเองเนี่ยก็คือไปทดลองมาหมดแล้วในพวก YouTube ทั้งหลายแหละว่าเอ๊ะทำตรงนั้นตรงนี้ได้ตังค์ไหมมันก็มีอันที่ได้ตังค์บ้างแต่ว่าอันที่ไม่ได้ตังค์ก็มีอันที่แบบว่าเราไปเล่นเกมแล้วดูโฆษณาอย่างเงี้ย ดูไปก็เป็นเกือบ500คลิปได้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตังค์ <laughs> มันก็มีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอย่างว่าเนาะในยุคนี้ในเรื่องของการหาเงินใครๆก็อยากได้เงินทั้งนั้น อ่ะพูดเกริ่นอะไรมาซะเยอะแยะเอาง่ายๆเลยอันนี้ก็จะมาพูดถึงประสบการณ์การที่เขียนบทความลงเว็บ TrueID แล้วก็ได้เงินครับก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้แหละก็คือหางานนู่นนี่นั่นทำแล้วก็ได้มาเขียนบทความลงเว็บ TrueID แล้ววันหนึ่งหลังจากที่ก็ไม่ได้เขียนไปนานเลยแต่ว่าบทความเรามันก็ยังอยู่บนเว็บ TrueID เนาะมันจะมีระยะเวลา2ปี นั่นแหละครับคุณผู้ชมจู่ๆวันหนึ่งฟ้าก็เห็นใจครับ <laughs> ก็ได้ค่ายอดวิวทั้งหมด 2,632 นั่นแหละครับก็เข้า True Wallet อันนี้ก็เป็นบทความที่เขียนใหม่ล่าสุดเนาะก็กำลังรอทางเว็บ TrueID เนี่ยอนุมัติอยู่ ว่าจะต้องแก้ไขตรงไหนก็เป็นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับว่าที่ผมเขียนเว็บ TrueID นี่แหละว่ามันมีอะไรบ้างที่เริ่มลองทำตั้งแต่แรกก็อย่างเกี่ยวกับประสบการณ์หาของซื้อของให้ลูกอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับตอนที่ติดเชื้อโควิดเกี่ยวกับตอนที่ไปตรวจสุขภาพฝากครรภ์หรือว่าการที่เราแบบคือชอบแบบทำนู่นทำนี่เนาะเราก็จะหาวิธีที่แบบช้อปปิ้งแล้วได้เงินคืนอะไรแบบนี้เราก็มาแชร์ว่าเอ๊ะมันทำยังไงบ้างหรือว่าเราส่วนใหญ่เวลาเราหาเงินอะไรพวกนี้ในออนไลน์มันก็จะให้เป็นพวก True Wallet เนาะเราก็ต้องคิดแหละว่าอ้าวบางทีเราได้ True Wallet มาได้แค่2บาท5บาทอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราจะเอาเงินจาก Wallet เข้าบัญชีตามปกติมันก็มีการที่ต้อง ถอนไปมาเนาะก็จะมีเสียค่าธรรมเนียมเราก็ รู้วิธีว่าต้องเปิดบัญชีนี้นะแล้วก็โอนเงินเข้าอย่างนี้ มันก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมเราก็เอามาแชร์วิธีพูดง่ายๆก็คือเรา นึกเกี่ยวกับอะไรที่มันใกล้ตัวเรา เราสามารถแชร์เป็นประสบการณ์ได้ เราก็เขียนไปครับ อะไรประมาณเนี้ย ก็เขียนไป จะมีคนอ่านไม่อ่านก็อีกประเด็นหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่ได้ เรื่องราวไปทั้งหมด มันก็มีที่ผ่านอนุมัติ ไม่ผ่านอนุมัติ ต้องแก้ไขนู่นนี่นั่น แต่ในที่สุดครับ จู่ๆวันหนึ่งเนี่ย ปกติเนี่ย ใครจะได้เงินอยู่ประมาณ 50 เนาะ 50 บาทที่เข้าทุกๆวันศุกร์อาทิตย์ละ 50 บาท แต่วันหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าไปเข้าดูตรวจสอบยอดเงินครับ กลายเป็นทั้งหมด 2,300 ตอนนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อว่าระบบมันรวนหรือว่าอะไรหรือเปล่า แต่ใช่ครับ 2,300 จริงๆ อันนั้นมันเกิดจากการที่มีคนมาดูบทความของเราเยอะเนาะ แล้วก็พอยอดวิวมันถึงปุ๊บเนี่ยประมาณ 50,000 มันก็ตกประมาณ 2,000 กว่าอะไรประมาณนี้ นั่นแหละครับ แล้วในวันที่ถึงเวลาเนี่ย เงินก็เข้า True Wallet พอเงินเข้า True Wallet ปุ๊บ ใครก็จัดการเอาไปโอนเข้าบัญชีก็เอาไปใช้จ่ายตามสะดวก อันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำให้ก็ลองดูนะว่าอันเนี้ยมันได้เงินจริงๆ แต่ว่าถามว่ายากไหม ในส่วนตัวใครก็คิดว่ามันก็ยากพอสมควรนะ ในเรื่องของการทำเงิน ในเรื่องของการว่าจะผ่านอนุมัติ มันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะใหญ่ๆ แล้วก็อาจจะด้วยโชคด้วย เพราะในอาทิตย์ต่อมาเนี่ย ใครก็ไม่ได้ถึง 2,000 ตามเดิม ก็ได้ประมาณ 150 เพราะว่ายอดวิวมันก็ต่ำลง มันก็เหมือนกับ YouTube อะครับ ที่มันก็เป็นช่วงกระแสเนาะ ว่าจะมีคน search มีคนหาในช่วงไหน ถ้าคุณโชคดีมันติดกระแส มันก็มีโอกาสที่จะได้เงินสูง แต่ว่าตัวของบทความ TrueID เนี่ย เราไม่ต้องรอว่าต้องมีผู้ติดตามเท่านี้ ต้องมียอดคนดูชั่วโมงดูเท่านั้น เราถึงจะได้ตังค์ อันนี้เนี่ยเราลงบทความปุ๊บ มีคนดู มีคนอ่านปั๊บเนี่ย เราก็ได้ยอดวิวทันทีเลยครับ ก็คือถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ 1,000 วิวได้ 63 บาทประมาณนี้นะคะผม ก็ไปลองทำดู แต่ว่าบทความของ TrueID เนี่ยจะอยู่บนเว็บแค่ 2 ปีเท่านั้น แต่ของ YouTube เนี่ยใครก็ช่องนี้นะ ใครก็ทำมาเป็น 10 ปีแล้ว <laughs> เงินยังไม่เข้าสักนิดเลย เพราะว่า ชั่วโมงการดูยังไม่ครบถึงกำหนดที่เขากำหนดไว้อะ ก็ลองไปทำดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้เนาะ ก็เวลาเขียนบทความก็เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดู อันนี้คือเราเข้ามาที่เว็บของ TrueID เขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็กดสร้างใหม่นะครับ อันนี้มันก็จะบอกเนาะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยเงินมันจะเข้าเท่าไหร่ ยอดวิวเท่าไหร่ จะเห็นว่ามีบทความอันนึงที่ได้ 2,900 เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ทำเงินของใครเลย แล้วมันก็จะมีพวกงานที่แบบว่าทาง TrueID เขากำหนดมาเนาะ พวกบรรณาธิการกำหนดมาว่าให้เราทำบทความเกี่ยวกับอันนี้ อันนี้เราก็จะได้เงินบวกไปอีกอย่างอันนี้ 20 บาท อะไรประมาณนี้ถ้าผ่านนะ แต่ค่อนข้างจะผ่านยากพอสมควร เวลาเราเขียนบทความใหม่ก็สร้าง เลือกว่าจะเป็นวิดีโอหรือบทความส่วนใหญ่ของใครจะใช้เป็นบทความครับ ก็ชื่อบทความอะไรกรอกรายละเอียดไป 5,000 1,500 ตัวอักษร 4 ย่อหน้า 4 รูปประกอบประมาณนี้ เสร็จแล้วส่งไปก็กดส่งรูป รูปเราก็ทำเป็นขนาด 1,600 คูณ 800 เลือกหมวดหมู่ส่งพรีวิว มันก็จะขึ้นระบุแบบเมื่อกี้ แล้วเราก็กดส่งผลงานไป แล้วก็รอทางบรรณาธิการตรวจสอบครับผม ก็จะเป็นขึ้นแบบนี้รอการอนุมัติ แล้วก็สามารถมาดูได้ว่าบทความที่เราทำไว้มันลักษณะมันเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองสู้ๆกันดูนะ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ